อ่ะสวัสดีครับวันนี้ผมเอารุ่นนี้มาให้ทุกคนได้ศึกษานะครับเห็นไหมนะครับเหรียญชนะจนนะครับเหรียญนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับเป็นไม่ต้องแปลกใจกล่องไม่ใช่กล่องนี้นะครับอันนี้อันนี้เป็นกล่องใส่ชั่วคราวนะปกติจะเป็นกล่องที่กล่องกำมะหยี่จะสวยกว่านี้นะครับอ่ะเหรียญนะครับรุ่น ชนะจนหกสี่นะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะเป็นเหรียญแถมทองคำนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาม่วงนะครับสวยไหมอ่านี่นะครับสวยๆเลยเนื้อเงินลงยาม่วงหนึ่งในเก้าเหรียญนะครับดูหน้าของหลวงพ่อนะผมไม่ได้เอากล้องให้ส่องแต่ดูโดยรวมนะครับไกลๆนะดูนะการลงยาการคุยพื้นนะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากอ่ะมาดูด้านหลังนะครับโอ้โหด้านหลังนี่นะครับลงยาแดงนะลงยาแดงนะครับสวยจริงๆนะมีการตอกงองูด้วยเห็นไหมงองูแปลว่าเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะ หนึ่งในเก้ามาดูเลข code number นะครับเหรียญนี้คือเหรียญเลข code number อะไรเลขเก้านะครับเห็นไหมตรงปลาย นี่สวยๆเลยนะครับโค้ดเลขเก้าสร้างเก้าเหรียญนะถือว่าได้เลขสิริมงคลมากๆนะครับเนื้อเงินลงยาม่วงหน้ากากทองคำแท้นะสวยๆจริงๆนะครับรุ่นนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับชนะจนหกสี่นะส่วนใครที่อยากจะได้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับหน้าโปรไฟล์ผมนะหาติดต่อมานะครับ